สวัสดีครับ B&B Accessory Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับเรามารีวิวตัวโคมไฟตัดหมอกตรงรุ่นของ Pajero Sport นะครับก็สำหรับลูกค้าที่ถามกันเข้ามานะครับว่าติดตั้งเพื่ออะไรติดตั้งทำไมนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำและก็รีวิววิธีการใช้งานนะครับ ให้เห็นกันไปเลยนะครับว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยครับมันใช้งานได้จริงนะครับ โอเคนะครับ โอเคอันนี้ผมติดตั้งไฟตัดหมอก ตรงรุ่นเข้าไปแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะฮะ ซึ่งของเดิมนะครับ ของเดิมก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้นะครับไฮโดรเจน H11 ธรรมดาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น Bi-Xenon ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูไฟกันนะครับ ตอนนี้ไฟหน้าไม่มีนะครับปิดไฟหน้าเลย ไฟหน้าผมไม่ได้ประกอบเข้านะครับไฟหน้ากำลังทำ daylight อยู่ก็มารีวิวตัวนี้ให้ชมก่อนนะครับจะเปิดไฟให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดไฟตัดหมอกครับ ฮะ ผมจะยืนให้ดูนะครับ จุดตกไฟตอนนี้นะครับจากหน้ารถเนี่ยครับจุดตกไฟนี่ครับจะอยู่ที่ตัวเสาสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ อยู่ที่นิ้วชี้ที่ผมชี้นี่ครับอยู่ตรง หมอนกั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกันไปดูนะครับ อยู่ตรงหมอนกั้นนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับว่าณตอนนี้นะครับ ไม่มีไฟหน้านะครับเราเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูกันว่าแยงตาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูนะครับ ไม่แยงนะครับนี่คือนั่ง ก้มลงมาอีกครับ ต้องระดับติดพื้นอย่างนี้เลยนะครับถึงจะมีแสงแยงตานี่พื้นติดพื้นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายืนขึ้นมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่แยง 100% เลยครับ ตัวนี้จะมีม่านคัทออฟตัดแต่ไฟสูงจะต้องแยงนะครับเพราะไฟสูงเนี่ยเวลาเปิดมาตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเป็น bi-beam xenon ก็คือจะเป็นไฟสูงช่วยด้วยครับ เวลาลูกค้าเปิดไฟสูงมานะครับ เวลาลูกค้าเปิดไฟสูงที่รถนะครับไฟสูงในตำแหน่งของตัวตัดหมอกตัวนี้นะครับจะทำงานด้วยพร้อมกับตัวไฟสูงของตัวโคมเดิมจากรถด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่เราเดินเข้าไปหน้ารถนี่ครับไม่แยงแน่นอน 100% เดี๋ยวมาดูแสงกันอีกทีนะครับจุดตกที่ผมตั้งไว้นะครับดูคันนี้นะฮะ นี่ฮะของเดิมนะครับตัดหมอกเวลาเปิดไฟมานะครับจะตกอยู่แค่ข้างหน้านี้และสองไหลทางนะครับแต่ตัวนี้ก็คือได้ในส่วนของตัวไหลทาง ได้ในส่วนของแนวข้างตัวนี้ไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ ข้างซ้ายก็อยู่ที่ตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ มุมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูอีกทีนะครับ ปิดไฟให้หน่อยครับ โอเคครับลองเปิดไฟครับ ดูนะครับสว่างจริงครับไม่แยงตาครับเปิดไฟสูงครับตัวนี้อย่างที่บอกไฟบีมนะครับไฟสูงจะเติมในส่วนของไฟต่ำไปนะครับ ให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คลิปนี้อย่างที่บอกนะครับ เรามีคำตอบให้แล้วนะครับสำหรับไฟตัดโคมไฟตัดหมอกตรงรุ่นสำหรับ Pajero Sport นะครับ ติดตั้งแบบไม่ตัดต่อ สายไฟนะครับ เสียบปลั๊กอย่างเดียวขาตรงนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับตามการใช้งานนะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยากจะให้มันสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ หรืออยากจะให้ต่ำกว่านี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ คลิปนี้นะครับ มีคำตอบให้แล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ ทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่ B&B Accessory Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ตัดหมอกตัวนี้นะฮะพอดีเราย้ายจุดจอดรถนะครับ ให้หันไปทาง ถนนที่ไกลหน่อยนะครับ เราจะได้เห็นจุดตกนะครับ เปิดไฟครับ โอเคครับ นี่ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับ นี่คือไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ใช่ไฟหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าเรายังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดแต่ชุดไฟตัดหมอกล่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูระยะแสงนะครับ จุดตกมีคัตออฟตัดตัวนี้นะครับ แสงสังเกตนะครับ แสงจะพุ่งไปสุดทางนู่นเลยฮะ ไปที่เสาเหล็กสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะฮะลองยกไปสูงครับผม ไฟสูงอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะเป็น bi-beam มันจะเติมในส่วนของตัวไฟต่ำขึ้นไป เห็นไหมครับ จากตรงนี้เติมขึ้นไปบนตึกนี้ฮะ ระยะจุดตกเท่าไหร่เติมขึ้นไปอีกนะครับ ตัว bi-beam พอกันครับ เปิดไฟหน้าครับ อันนี้เราจะเอาแสงไฟหน้ามาช่วยเห็นไหมครับ แสงไฟหน้าที่เปิดมานี่ครับ จะมาช่วยผสมกับตัดหมอกให้ตัวไฟหน้าให้ตัวจุด โฟกัสตัวนี้ครับ จากหน้ารถเนี่ยครับ ให้ดูเข้มขึ้นนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้มาช่วยไฟหน้าได้นะครับ ผมทำให้จุดตก ได้ไกลขึ้นครับ จากเดิม ที่ตกแค่ข้างหน้านี้แล้วส่องไหลทางนะครับ ตอนนี้ส่องได้ไกลเท่าไฟหน้าและไม่แยงตาเดี๋ยวลองปิด ไฟตัดหมอกครับ อันนี้อ๋อนี่คือปิดไฟตัดหมอกนะครับ เรามาลองดูแสงกันอีกทีนึง นี่ฮะตัดหมอกปิดตอนนี้เปิดแต่ไฟหน้าลองดูความสว่างของตัว ไฟหน้านะครับ เปิดตัดหมอกครับ โอเคครับ นี่ตัดหมอกนะครับ สว่างอย่างชัดเจนนะครับ ผม มาช่วยไฟหน้าได้นะครับ ในตำแหน่งที่ผมวงตรงนี้นะครับ ชัดเจน แล้วยังคงได้แนวข้างอีก ปิดไฟหน้าหน่อยครับ ไฟหน้านี้นะครับ นี่คือไฟตัดหมอกนะครับ ที่บอกก็คือจะได้แนวข้างไปด้วยครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์กว้างครับ เห็นไหมครับ ได้แนวข้างตรงนี้ทั้งซ้ายและขวาเพิ่มเข้าไปด้วยนี่นะครับ โอเคครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สอบถาม B&B Accessory Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ 0814024230 ครับ สวัสดีครับ